เด็กกระทำความผิดไอ้นี่ชัดเจนสิ่งที่ต้องคิดคือพ่อแม่ได้สอนให้รู้จักคิดในเรื่องเหล่านี้หรือไม่ไตร่ตรองหรือไม่และไอ้ที่เลวสุดก็คืออีพวกอีแอบที่อยู่ข้างหลังม็อบที่หลอกให้เด็กปั่นหัวเด็กด้วยข้อมูลผิดๆออกมาต่างหากนั่นคือสิ่งที่เลวสุดๆ สวัสดีครับ ท่านผู้ชมครับพบกับสนธิญาณชัดครบจบจริงครับ การดำเนินคดี ม็อบเด็กเวรและผู้เกี่ยวข้องตามมาตรา 112 กำลังกลายเป็นเรื่องใหญ่ในสังคมไทยในขณะนี้ เรื่องใหญ่ที่ว่าเนี่ยเพราะได้เกิดการเคลื่อนไหวของทั้งสองฝ่าย ฝ่ายแรกก็คือฝ่ายที่ต้องการให้แก้ไขหรือยกเลิกมาตรา 112 ซึ่งก็นำโดยบรรดานักวิชาการ สายไม่เอาเจ้าในมหาวิทยาลัย และบรรดานักคิดนักเขียนคนรุ่นใหม่ ที่ ไม่เห็นความจำเป็นและความสำคัญของสถาบันพระมหากษัตริย์ ส่วนอีกด้านหนึ่งก็คือผู้ที่มีความจงรักภักดีและก็เห็นว่าสถาบันพระมหากษัตริย์มีความ สำคัญและจำเป็นอย่างยิ่งสำหรับสังคมไทย กลุ่มนี้ก็ เริ่มดำเนินการเคลื่อนไหว ให้คงและรักษามาตรา 112 ไว้ แต่ก่อนหน้านี้นะครับ กลุ่มสนับสนุนให้คงไว้หรือให้มีมาตรา 112 นั้นไม่เคยได้ออกมาเคลื่อนไหวแล้วครับแต่เป็นเพราะสถานการณ์ในตอนนี้ ที่ อีกฝั่งอีกฝ่ายหนึ่งเคลื่อนไหวอย่างหนักเพราะถูกดำเนินคดีกันอย่างมากอีกฝั่งหนึ่งจึงออกมาเคลื่อนไหวด้วยก็เกิดเป็นดุลทางสังคมขึ้น ผมก็ต้องเรียนท่านผู้ชมแบบนี้นะครับว่ากฎหมายอาญามาตรา 112 นี้นะครับตราขึ้นมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2453 ครับถึงวันนี้เนี่ย110 ปีพอดีครับ กฎหมายนี้ตราขึ้น ในสมัย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ต่อเนื่อง รัชกาลที่ 6 เมื่อ100 ปีก่อนย้ำนะครับในขณะนั้นเป็นระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ คำสั่งของพระมหากษัตริย์พระราชโองการต่างๆล้วนเป็นกฎหมายไม่จำเป็นจะต้องมี กฎหมาย นี้ขึ้นใครก้าวล่วงสถาบันพระมหากษัตริย์ มีสิทธิ์สั่งให้ลงโทษ ได้จนถึงขั้นให้ประหารชีวิตทันทีก็ยังทำได้เลย แต่สถาบันพระมหากษัตริย์ก็ให้ตรากฎหมายนี้ขึ้นมา เพื่อเป็นบรรทัดฐานให้ประชาชนได้รู้และเข้าใจ ผมเรียนต่อว่าคดีนี้เนี่ยนะครับดำเนินการมาเนี่ยนะครับ90 ปีเนี่ยนะครับ90 ปีเศษๆในช่วงแรกที่มีกฎหมายเนี่ยนะฮะ ไม่มีผู้กระทำความผิดเกิน 10-20 รายครับ กรณีที่โด่งดังที่สุดก็น่าจะเป็นกรณีของคุณ วีรการมุสิกพงศ์ซึ่งสมัยยังเป็นเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์อยู่ ได้ไปช่วยหาเสียงให้คุณพรเทพเตชะไพบูลย์ที่จังหวัดบุรีรัมย์ ได้กล่าวเปรียบเทียบด้วยถ้อยคำบางประการซึ่งเข้าข่ายความผิด ของ มาตรา 112 เหตุการณ์เกิดเมื่อปีพ.ศ. 2531 ในขณะนั้นนะครับ นั่นก็เป็นคดีใหญ่อื่นๆก็แทบจะไม่มีอะไรแต่ การกระทำความผิดตามมาตรา 112 เนี่ยนะครับที่มาเกิดขึ้นหนักขึ้นเนี่ย มาจากสาเหตุ ใด ใครเป็นคนทำให้เกิดขึ้น ผมตอบได้เลยครับ จากคนที่ชื่อ ทักษิณ ชินวัตรผมจะลำดับความให้ฟังนะครับว่า เมื่อปีพ.ศ. 2555 นะครับในวันที่ 24 พฤศจิกายน เสอ้ายหรือพลเอกบุญเลิศแก้วประสิทธิ์เนี่ยนะครับ ได้จัดชุมนุมใหญ่เพื่อขับไล่รัฐบาล ของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรการชุมนุมวันนั้นเนี่ยนะครับเสอ้ายประกาศว่าผู้คนจะต้องออกมาให้ถึงล้านเพื่อที่จะ ไล่ แสดงพลังให้เห็นว่านางสาวยิ่งลักษณ์ไม่ควรเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปปรากฏว่าผู้คนก็มาอย่างเนืองแน่นและก็ถูกเจ้าที่ตำรวจเนี่ยนะครับ ทำการปิดล้อมปิดกั้นยิงแก๊สน้ำตาใส่โอ้โหผมเรียนได้นะครับท่านผู้ชมที่จำเหตุการณ์ในวันนั้นได้เนี่ยนะครับ จะเห็นได้ว่าโอ้ มัน รุนแรงกว่าการกระทำ ต่อม็อบในปัจจุบันนะครับคนละ เป็นหน้ามือกับหลังมือจิ๊บจิ๊บไปเลยโอ้โหตอนนั้นมัน เกินจะใช้คำบรรยายปรากฏว่าเมื่อถึงเวลาตอนเย็นนะครับเซอ้าย หรือพี่อ้ายของผมก็ บอกว่าต้องเลิก ชุมนุมแล้วเพราะว่าดูเหตุการณ์ไม่ดีจากการที่ตำรวจ เข้ามากระชับ ล้อมผู้ชุมนุม และผู้คนก็มาไม่มาก ก่อนที่จะเลิกชุมนุมนะครับ พี่อ้ายก็ได้เปิดคลิปอันสะเทือนเลื่อนลั่นคลิปหนึ่ง เป็นเสียงที่เหมือนกับเสียงคุณทักษิณชินวัตร ได้กล่าวหาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถว่าเป็นผู้อยู่เบื้องหลังการรัฐประหาร ในวันที่ 19 กันยายน 2549 เสียงนี้พูดแล้วก็มีคนอัดไว้ตอนทักษิณอยู่ที่สหรัฐอเมริกา ฮือฮามากครับ นี่แหละครับคือ สิ่งที่เป็นหลักฐานที่ผมยืนยันว่าทักษิณเป็นคนที่ก่อ เหตุและก็จุดไฟเรื่องมาตรา 112 ขึ้น เพราะเมื่อย้อนรอยไป ดูการชุมนุมในปีพ.ศ.
2553 ขบวนการแดงล้มเจ้าที่ซ่อนตัวอยู่ในนปช.ออกมาเคลื่อนไหวเรื่องนี้ เอา รูปที่คมช.โดยพลเอกเปรมติณสูลานนท์ประธานองคมนตรีเข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาขยายว่านี่ไงเป็นหลักฐานยืนยัน ว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 สั่งให้มีการ รัฐประหาร เอามาบิดเบือนโจมตี ทั้งๆที่ความจริงการเข้าเฝ้านั้นก็เพื่อไปถวายรายงานและผมเรียนท่านผู้ชมนะครับย้ำว่าเวลาที่มีการรัฐประหารนะครับ สถาบันที่มีความเสี่ยงสูงสุดคือสถาบันพระมหากษัตริย์ครับเพราะ สถาบันพระมหากษัตริย์ถูกรับรองโดยรัฐธรรมนูญ คณะรัฐประหารฉีกรัฐธรรมนูญเมื่อไหร่ สถาบันพระมหากษัตริย์ไม่มีสถานะใดรับรอง เหลือแต่สถานะเดียวคือสถานะ แห่งความจงรักภักดีของประชาชนคนไทย เพราะเป็นแบบนี้นะครับเรื่องนี้ก็ถูกนำมาขยาย โดยเฉพาะหลังปีพ.ศ. 2553 นะครับพฤษภา 19 แล้วนะครับ หัวหอกที่เอาเรื่องนี้มาพูดนะครับขยายไปเรื่อยชื่อสุนัยจุลพงศธรตอนนี้ก็หนีมาตรา 112 อยู่ที่ต่างประเทศนะครับท่านผู้ชม การขยายเนี่ยใช้ชื่อของกลุ่มขบวนการตาสว่างโลกโซเชียลยังไม่กว้างขวางนะครับมีวิทยุชุมชนบ้างมีการจัด เสวนาชุมนุมแล้วก็ถ่ายทอดวิทยุชุมชนไปผมเรียนท่านผู้ชมว่านับตั้งแต่นั้นมาเนี่ยนะครับ คดี ของผู้กระทำความผิดตามมาตรา 112 เนี่ยนะครับเพิ่มขึ้นเป็น 4-5 พันคดี ท่านผู้ชมคิดว่าเพราะอะไรครับก็เพราะเสียงของทักษิณชินวัตรที่พลเอกบุญเลิศ แก้วประสิทธิ์หรือพี่อ้ายหรือเสอ้าย เอามาเปิด มันเป็นสิ่งยืนยันว่ามันได้มีการถ่ายทอดความคิดนี้ลงมาในเครือข่ายของแดงล้มเจ้า ที่ แฝงตัวอยู่ในนปช.จน กระบวนการและสถานการณ์ทางการเมืองเคลื่อนมาจนถึงม็อบเด็กเวรสู้เป็นไทยถอยเป็นทาสนี่แหละครับ และได้มีการเปิดหน้า จากที่ทำลับๆล่อๆนะครับตั้งแต่ธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจนะครับเปิดชุมนุมแฟลชม็อบครั้งแรกนะครับที่ลานสกายวอล์กเมื่อวันที่ 14 ตุลาคม 2562 แล้วเนี่ยนะครับ พอม็อบเด็กเวรเปิดหน้า พูดถึงข้อเรียกร้อง 10 ข้อ การโจมตีสถาบันนะครับก็เกิดขึ้นอย่างหนักหน่วงเกิดขึ้นเพราะอะไรเพราะมีการปั่นหัวเด็ก ผ่านโลกโซเชียลผ่านข้อมูลผิดๆพลาดๆถึงขนาดมีการทำวิทยานิพนธ์นะครับไปดูรายละเอียดจากสิ่งที่ดร.เวทินชาติกุลผู้อำนวยการสถาบันทิศทางไทยเอามาขยายแล้วกัน ว่าขนาดเป็นอาจารย์ยังเลวได้ถึงขนาดนั้น บิดเบือนกระจายข้อมูลไป สังเกตไหมครับว่าไอ้ระดับ ที่อยู่หัวหัวที่เขาว่าเป็นอีแอบไม่เป็นอีแอบ จริงหรือไม่จริงไม่รู้แต่ธนาธรเขียนหนังสือพอร์เทรตเวลาจะ กล่าวอ้างถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็ใช้คำว่าจุดๆๆเพื่อหลีกเลี่ยงกฎหมาย ไม่ต้องพูดถึงปิยบุตรหรอกครับที่เป็นนักกฎหมายรู้ว่าต้องพูดยังไง ที่จะหลบเลี่ยงไม่ให้โดนมาตรา 112 นั่น ตัวใหญ่หลบเลี่ยงได้รู้แก้ว และยิ่งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี ได้ออกมาพูดกับประชาชนคนไทยว่าอย่าจาบจ้วงได้ไหมพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระเมตตา ไม่อยากจะให้มีการดำเนินคดีตามมาตรา 112 เท่านั้นเลยครับเหมือนราดหรือสาดน้ำมันเข้าในกองไฟแทนที่คำพูดของท่านนายกรัฐมนตรี จะกลายเป็นความเห็นอกเห็นใจที่ได้กลับคืนมา พวกนี้ถือว่าเป็นช่องว่าง ที่ยิ่งทิ่มแทงโจมตีสถาบันอย่างหนักหน่วง ซึ่งในความเป็นจริงอย่างผมเรียนท่านผู้ชมนะครับว่าผู้ที่กระทำความผิดกฎหมายไม่ว่าใครนะครับไม่มีใครสามารถสั่งให้ แก้ไขได้ หรือไม่ดำเนินคดีได้แม้แต่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็ตามแต่เพราะทุกคนต้องอยู่ใต้รัฐธรรมนูญและอยู่ใต้กฎหมายความจริงเรื่องที่พวกนี้กระทำความผิดไม่ว่าท่านนายกจะมาเปิดเผยเรื่องใดก็ตามแต่ แต่คนที่บกพร่องที่สุดคือเจ้าที่ตำรวจ ซึ่งเป็นผู้รักษาการตามกฎหมาย เพราะ เรื่องนี้เป็นการกระทำความผิดซึ่งหน้าหลักฐานชัดเจนทั้งสิ้นไม่จำเป็นต้องรอให้ใครไปแจ้งความหรอกครับ ตำรวจเนี่ยต้องดำเนินคดีไม่ดำเนินคดีเนี่ยความจริงมีสิทธิ์ผิดมาตรา 157 ฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ได้แต่ในด้านกลับกันเห็นไหมครับ พอ ท่านนายกรัฐมนตรีบอกว่าจะดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิดทุกมาตรา นั่นแปลความหมายชัดเจนแล้วครับไม่มีการยกเว้นอะไรแล้ว ซึ่งไม่ต้องตีความแต่มันรวมความถึงมาตรา 112 ด้วยแน่นอน คดีมากันเพียบครับจนถึงขนาดนี้เนี่ยถูกดำเนินคดีไปแล้วเนี่ยนะครับทั้งสิ้นเนี่ย30 คน 30 คนเนี่ยบางคนเดินไป7คดี3คดี5คดีนะครับซ้ำๆซากๆไม่หลับไม่จำทำไมเพราะว่าไม่สนใจเมื่อกระทำความผิดไม่เกี่ยง คิดว่าการที่ตัวเองทำนั้นเป็นสิ่งที่โก้เก๋เป็นสิ่งที่ ได้เดินไปตามกระแสแล้วบางคน ไม่รู้สึกตัว แบบเหมือนคุณทราย เจริญปุระผมจะเรียนให้ชัดเจนก่อนว่าบางคนกระทำเองบางคนเอ๊ะฉันไม่ได้ทำอะไรนี่เพียงแต่มาช่วยก็จัดม็อบมาช่วยส่งเสริมให้พวกจัดม็อบซึ่งรู้อยู่แล้วว่าจะโจมตีสถาบันพระมหากษัตริย์ผมเรียนแบบนี้ครับกฎหมายอาญามันมีหลักเกณฑ์ในมาตรา 83 เนี่ยนะครับเขียนไว้ว่าในกรณีความผิดใดเกิดขึ้นโดยการกระทำของบุคคลตั้งแต่2คนขึ้นไป ผู้ที่ได้กระทำความผิดด้วยกันนั้นเป็นตัวการต้องระวังโทษตามที่กฎหมายกำหนดไว้สำหรับความผิดนั้น นั่น เป็นการกำหนดเอาไว้ในมาตรา 63 ถึงเรื่องของตัวการต้องมาดูมาตรา 86 ต่อครับ มาตรา 86 บัญญัติไว้ว่าผู้ใดกระทำด้วยประการใดๆอันเป็นการช่วยเหลือ หรือให้ความสะดวกในการที่ผู้อื่นกระทำความผิดก่อนหรือขณะกระทำความผิด แม้ผู้กระทำความผิดจะมิได้รู้ถึงการช่วยเหลือหรือให้ความสะดวกนั้นก็ตาม ผู้นั้นเป็นผู้สนับสนุนการกระทำความผิดต้องระวังโทษ2ใน3ส่วนของโทษที่กำหนดไว้สำหรับความผิดที่สนับสนุนนั้นชัดเจนไหมครับ ชัดเจนไหมครับกฎหมายอาญามาตรา112บอกว่าผู้ใดหมิ่นประมาทดูหมิ่นหรือแสดงความอาฆาตมาตร้ายพระมหากษัตริย์พระราชินีรัชทายาทหรือผู้สำเร็จราชการแทน พระองค์ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่3ปีถึง15ปี ก็ไปดูกันนี่แหละครับสำหรับคนที่บอกว่าเฮ้ยไม่เห็นรู้เรื่องรู้ราวอะไรเลยเกิดอะไรขึ้นไม่ได้ทำอะไรเลยไม่ได้พูดอะไรเลยกฎหมายอาญามีตัวการกับผู้สนับสนุนครับ ไม่ว่าจะหนุนช่วยเขาด้วยวิธีการที่เขารู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตามแต่อันนี้เป็นเรื่องที่ต้องเรียนรู้ หลักของกฎหมาย ว่าไว้ไม่มีใครสามารถปฏิเสธได้ว่า ไม่รู้กฎหมาย แต่ว่าก็ว่านะครับอีกกรณีหนึ่งเนี่ยที่เรียกว่าดราม่าแล้วก็ กลายเป็นกระแสอย่างมากในขณะนี้เนี่ยนะครับก็คือกรณีของ เด็กชายคนหนึ่งที่ถูกดำเนินคดีทั้งที่อายุ 16 แน่นอนครับมีภาพที่พ่อมากอดลูกร่ำไห้ร้องเพลง มันดูและเป็นภาพที่สะเทือนใจคนเป็นพ่อนะครับชื่อดร.มานะตรีรยาภิวัฒน์ตำแหน่งแห่งหนก็เป็นคณบดีของ คณะที่เรียนเกี่ยวกับทางด้านการสื่อสารมวลชนเนี่ยครับขอไม่ระบุว่ามหาวิทยาลัยไหน เขาโพสต์ว่าผมไม่รู้ว่าผิดหรือถูกนะครับแต่ผมสอนลูกให้มีอิสระทางความคิดให้เขารู้จักการตั้งคำถามและแสวงหาคำตอบด้วยตนเองพร้อมกับสอนให้เขารับผิดชอบกับผลของการกระทำนั้นด้วยไม่ว่าจะบวกหรือลบ เรื่องคดีความคงต้องเป็นไปตามกระบวนการยุติธรรมผิดหรือถูกอย่างไรก็ค่อยว่าอีกทีแต่ถ้าถามถึงความรู้สึกส่วนตัวผมเมื่อเห็นว่าลูกวัยแค่นี้ถูกคดีการเมืองรุนแรงแน่นอนครับผมคงเหมือนพ่อแม่ทุกคนที่เจ็บปวดไปกับลูกทั้งรักและห่วงกังวล ในฐานะของคนเป็นพ่อแม่สิ่งที่กระทำได้ดีสุดในช่วงเวลาแห่งความยากลำบากนี้คือการจูงมือลูกให้แน่นพร้อมเดินฝ่าความโหดร้ายและอุปสรรคนานับประการไปด้วยกันเราผู้เป็น พ่อแม่เมื่อเห็นลูกสะดุดล้มเช่นนี้ คงทำได้แค่เป็นเบาะรองรับตัวให้เจ็บน้อยสุดแม้ว่าจะแลกมาด้วยความเจ็บปวดของตนเองก็ตามนั่นคือวิถีของพ่อแม่ทุกคนไม่ใช่หรือ สาระสำคัญตอนจบนี้สำคัญครับบอกว่าผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเหตุการณ์อันแสนปวดร้าวเช่นนี้จะหยุดอยู่แค่ครอบครัวผมและขอให้มันอย่าได้เกิดขึ้นกับครอบครัวคนอื่นๆอีกเลยมันสะเทือนใจครับในฐานะคนเป็นพ่อคนหนึ่งเช่นเดียวกันครับหากลูกของเราโดนเช่นนี้แต่ประเด็นที่ผมหยิบยกมาให้เห็นเนี่ยนะครับนี่คือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น ในสังคมไทยในรูปแบบใหม่ด้วยวิธีการเลี้ยงลูกแบบฝรั่งหรือยังไงก็ตามแต่นะครับ การให้อิสระเสรีทางความคิดเป็นเรื่องที่ถูกต้องครับ แต่ทุกเรื่องจะต้องมีกรอบและขอบเขต ไม่นั้นสังคมไม่สามารถที่ดำรงอยู่ร่วมกันได้กรอบและขอบเขตดังกล่าวเนี่ย จะต้องให้เด็กซึ่งต้องเติบโตเป็นผู้ใหญ่ในวันข้างหน้ารู้และเข้าใจ ว่าสิ่งไหนผิดและสิ่งไหนถูก เพราะว่า ท่านผู้ชมลองดูภาพ นะครับซึ่งมีการปิดบังหรือทำอะไรเอาไว้นะครับ ที่รูปของดร.มานะไปกระทำความผิด ความจริงเป็นภาพที่ฮือฮามาก คนก็บอกว่าโอ้แค่ใส่เสื้อผ้าล้อเลียนไม่ใช่หรอกครับมันมีถ้อยคำภาษาที่เขียนติดอยู่ที่ตัว ของเด็กคนนี้ ซึ่ง กระทำไป เพราะอะไรครับเพราะความคึกคะนอง เห็นคนออกมาเยอะทำเรื่องแบบนี้กันเยอะ ก็ ทำมา ด้วยความคึกคะนอง ผมย้ำว่าเป็นความคึกคะนอง ไม่ใช่หลักของการใช้ความคิด ตรึกตรองด้วยเหตุด้วยผลแล้วแสดงออกเพื่อต้องการแก้ไขปัญหาของสังคมให้ดีขึ้น นี่แหละครับ เป็นเรื่องที่พ่อแม่เอง ก็ต้องเป็นส่วนหนึ่งที่ต้องรับผิดชอบ ความจริงเรื่องเหล่านี้นะครับกฎหมายเขา ระบุเอาไว้ชัดนะครับ เขาแยกการกระทำความผิดระหว่าง เด็กกับผู้ใหญ่เอาไว้ทำไมต้องแยกเอาไว้ล่ะครับก็เพราะว่า รู้ว่าวัย และประสบการณ์ ความคิดเด็กกับผู้ใหญ่จะไม่เหมือนกัน กฎหมายเด็กระบุไว้ชัดเลยครับเด็ก7ปีลงมาทำความผิดไม่ต้องรับโทษ7ถึง14อยู่ในวัยเด็กนะครับก็ต้องจัดการอีกแบบหนึ่ง ระหว่าง14ขึ้นไปถึง18อยู่ในวัยเยาวชนก็จัดการอีกแบบหนึ่ง กฎหมายให้อำนาจนะครับว่าแม้เยาวชนที่กระทำความผิดและโทษไม่หนักหนาสาหัสกันเนี่ยวันนี้เนี่ยนะครับ ไม่ต้องรับโทษในความผิดที่ต้องทำไปก็ได้ถ้ามีความสำนึกและรู้สึกตัว ผมเคยไปเป็นวิทยากรบรรยายให้เด็กที่จะทำความผิดตามกฎหมายเหล่านี้นะครับ ตามที่กระทรวงยุติธรรมเขาจัดคือไปจัดตามวัดตามโรงเรียนต่างๆเนี่ยเขาก็เชิญไปพูดเรื่องบาปบุญคุณโทษและก็วิธีคิด นั่นแสดงว่ากฎหมายก็ได้เล็งเห็นครับท่านผู้ชมว่าเด็กกับผู้ใหญ่ คิดไม่เหมือนกันจึงจะต้องให้สถานะ เช่นกฎหมายก็เขียนว่าผู้ที่เคยสมรสนะครับแม้อายุ17เนี่ยนะครับให้ถือว่าบรรลุนิติภาวะแล้วถือเป็นผู้ใหญ่แล้วต่อมาก็ยังแก้อีกบอกแม้จะสมรสแล้วแต่สภาวะความคิดก็ยังเป็นเด็กอยู่ สรุปเด็กกระทำความผิดไอ้นี่ชัดเจนสิ่งที่ต้องคิดคือพ่อแม่ได้สอนให้รู้จักคิดในเรื่องเหล่านี้หรือไม่ไตร่ตรองหรือไม่และไอ้ที่เลวสุด ก็คืออีพวกอีแอบที่อยู่ข้างหลังม็อบที่หลอกให้เด็ก นะครับปั่นหัวเด็กด้วยข้อมูลผิดๆออกมาต่างหาก นั่นคือสิ่งที่เลวสุดๆขอบคุณครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารและสถานการณ์สำคัญ ทันทุกเหตุการณ์ พร้อมด้วยการวิเคราะห์เจาะลึกทุกข้อมูลข่าวสาร เพื่ออนาคตที่ดีของประเทศไทย จากทิศทางไทย